สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะพี่เจนกำลังอยู่กับน้องแม็กนะคะ
นะฮะ
น้องแม็กก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ให้ความไว้วางใจในเครื่องดื่มพญาอินทรีนะคะ เดี๋ยวพี่เจนจะขออนุญาตสัมภาษณ์น้องแม็กนิดนึงนะคะว่าหลังจากที่ดื่มเครื่องดื่มพญาอินทรีแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อดีครับดีมากๆก็กินทุกวันครับ ก็ปวดเมื่อยก็หายหายอยู่
ครับ อืม
ดีมากเลยครับ
ค่ะ การหลับนอนเป็นไงบ้างคะ
ครับผม สบายครับนอนแบบสบายมาก
อ่า ตื่นมาเป็นไงคะ
ตื่นเช้ามาก็ทำงานปกติ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ปวดไม่เมื่อยครับ
ว้าว สุดยอดเลย น้องแม็กก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ดื่มเครื่องดื่มพญาอินทรีไปแล้วหนึ่งแพ็คนะคะ น้องแม็กจะต่อหรือไหมคะ จะดื่มต่อไหมคะ อย่างต่อเนื่องไหมเอ่ย
ต่อครับ
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ น้องแม็กที่ให้ความไว้วางใจเครื่องดื่มพญาอินทรีใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้จำหน่ายเพียง หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รีบๆกันหน่อยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ